กับสวัสดีผีเรือหำครับผม <laughs> ผีเรือหำไปนะ กับสวัสดีตอนเที่ยงครับผม ตอนเที่ยงๆมาเนาะว่ามันแมนแล้วครับผม โอ้ย ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้เนาะ หิวข้าวหิวน้ำแล้วครับผม อ้อ มันจะมีเมนู โอ้ย อยากอาย อยากอาย อยากอายโชว์ความจนเหมือนกันนะครับผม <laughs> เจ้าของฟาร์มหนูเลยครับนี่ นี่ครับผม วันนี้มันจะมีมากินข้าวสวยครับ ข้าวสวยเป็นบ่วะ ข้าวหยังวะ ข้าวเที่ยงเขาเอิ้นข้าวหยังบ่จักนะครับ นั่นละ ข้าวนั่นละ ข้าวเบิดเหลือแต่ไข่ครับผม <laughs> นี่ โอ้ นั่นนั่นนั่น นี่ครับผม ตำบักหุ่งครับผม เห็นบ่ บ่เจ้าเห็นบ่ กับนี่ครับผม กับปลาแดกครับนี่ ปลาแดก ปลาแดก ปลาเข็งแหยดครับ ปลาเข็งแหยด โอ้ ปลาเข็งมันเจ้าใหญ่ปานนี้บ่นี่ นี่ครับผม ปลาเข็งผู้สาวส่ำน้อยครับ กำลังดี กำลังเยี่ยวหวาน โอ้ย จังไรจัง นัวผม ปลาแดกหนองแม่ใหญ่ละครศรีสว่างครับผม นี่ละ อีแม่ครับ อีแม่ อีแม่ นี่ครับผม แม่ย่าหมู่เจ้านั่นละ <laughs> นี่ผม และขาดไม่ได้คือผักครับผม สารพัดผักครับผม ผักติ้วก็มี ผักแป้นก็มี เขาเอิ้นว่าอิหยัง ใบ เอิ้นใบหยังเนาะครับเนาะ ไอ้คือกะเอียงว่าชายๆ เอียงนี่ละ เอ้ย คือเอียงวะ อ้าย ช่างมันครับผม ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันนี่ครับ แล้วก็มะเขือขื่นครับ อยากผูกคอตายใต้ต้นมะเขือขื่นนี่ครับผม <laughs> แล้วก็นี่ครับผม ใบโหระพาครับผม นี่ละ แล้วก็ผักยังว่านี่แม่ ใบบัวบกครับผม นี่แซ่บๆ กินประดับบารมี กินโชว์ความจนเหมือนกันนะครับเนาะ เนาะ กินมีแค่นี้ครับผม <laughs> แพงเงินไปแต่แก้ของครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล นี่ครับผม ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าไม่ร้อนนะครับ หุงมาแต่เช้าแล้ว ตื่นขึ้นมาสีขี้ตาเลยๆ จ้ำเบะ จ้ำเบะครับผม นี่คำแรกแหกมันครับผม นี่ บ่ได้ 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 ต้องมื้อนี้บ่ได้เปรียบครับ บ่แก้ดอก บ่แก้ดอกเนาะ บ่แก้แล้วมันเสียภาพลักษณ์ครับเนาะ โอ้ย แก้ทุกวันไม่ดีครับผม นี่ครับผม คำแรกแหกมัน อื้อหือ บอกให้ชัวร์ผม <laughs> พริกเข้าตาซะแล้วผม นี่ครับเนาะ เดี๋ยวครับ วันนี้ข้าวมันแข็งผม นี่ครับเนาะ ประเดิมครับ คำแรกครับ โอ้ อันนี้มันเป็นใบยานะครับเนาะ นี่เนาะ คือใบยายังบ่จัก เพราะว่าผมเอามาแต่งจานแล้วมันสวยครับผม นี่คือใบยังบ่ สวยงามเลยทีเดียวครับผมเนี่ย เป็นเข้ามาเป็นใบยาครับ กินได้ครับผม กินได้ได้ไงไม่ใช่เข็มผม <laughs> มักอยู่ผม กินซ้ำนี่แล้ว โอ้ย มันทุกข์ยากหากินข้าวบ่ายกบครับผม ผู้สาวส่ำน้อย เป็นตามากัดก้อนเกลือกินนำอ้ายวะ อื้อหือ ขออนุญาตใช้มือผม เพราะผมอยู่สมัยรัชกาลที่ 5 ผมกินตั้งแต่นี้ มะเขือขื่น อยากปลูกของใต้ต้นมะเขือเขียว โอ้ มะเขือผม โอ้ย มันทุกข์มันยากหายซะเนาะ แล้วผู้สาวส่ำน้อยเอ้ยเนาะ ชีวิตอ้ายเนาะ กินข้าวกับตำบักหุ่งพะนา พะนา พะนา ผม มะเขือขื่นผม ข้าวเจ้าไม่ร้อนผม อ้าว นี่ครับผม ลาคอสครับผม ลาคอสไม่ใช่ลาขึ้นนะครับนี่ <laughs> ครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบบัวบก ก็คือช้ำเลือดช้ำหนองช้ำในช้ำอะไรอยากกินได้หมดครับผม ช้ำรักก็กินได้ครับผม นี่ <coughs> I love you ครับผม ก็ได้ครับ 5 บาท 10 บาทผมเอาได้ผม ตามภาษาผมแหละครับเนาะ โอ้ย เจ้าของฟาร์มหนูมาทุกข์มายากนี่ครับ ช่วงนี้ก็เลยกินข้าวกับตำบักหุ่งซื่อๆ นี่ดอกว่า โลเคชั่นอาจจะไม่ดีนะครับ แต่มันนี่มันทำเลทองครับผม ซื้อมาล้านกว่าบาทประเทศนี้ก็ได้ <laughs> ครับผม ขาเข้าผม ขาเข้า ข้าวเจ้าผม ขออนุญาตมัน ทำไมผมกินทุกอย่าง ผมกินแบบผู้ดีครับ กินนิ่ง ไม่เกิน นี่จะเป็นปลาร้าหน่อไม้ละครสุดสวยครับผม นี่สีครับ สีคั่วมากเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหม ที่บอกให้เกี่ยวผม ปลาแดกหน่อไม้ละครสุดสวยครับ ปลาเข็งใหญ่ครับผู้ชม ปลาเข็งผู้ชมใหญ่มานี่ครับ เจ้าครับ ผักติ้วครับ ผักติ้วมีปลูกเองผมเนี่ย ผมซื้อ ผมซื้อ โอ้ย กระเด็นกระดอนครับผม กระเด็นกระเด็นกระดอน ขอโทษครับ ขออนุญาตครับ ขอโทษ สิบ่อยากครับผม รู้สึกว่าผมซื้อมาเลยว่าต้นละ 40 บาทครับ จำไม่ได้ ผมซื้อมาสามต้นครับ สอง สามผักติ้วผม ผมซื้อมาสามต้น ต้น 120 บาท 4 3 2 เนาะ ผมเลยต่อแม่ค้าเนาะว่าสามต้น 100 ได้บ่ คำว่าหวานรอมาให้ได้ก่อนนะ โอ้ <laughs> ได้ครับผม ได้ 100 เดียวผม ปกติจะ 120 ผม เขาใส่ความรอไม่ใช่ครับเนาะ คารมคมคายครับผม ไม่อยากว่าเว้าอะไรมากมายครับ นัวผม แป้งก็ไปซื้อเหล้ากินครับผม <laughs> คันกินนักหยังกินหยังก็แซ่บเจ๊ไปครับ จะไปสนใจกับเรื่องมัน มันน่าคำนักอีหลี ไงแล้วเฮ็ดหยังก็ได้ต้นบ่ คันอยากรวยก็เก็บเงินเอา แต่บ่มีเงินใช้ มากินของบ่แซ่บ คิดเอาเนาะครับเนาะ ผมอยากรวยอยู่ แต่ว่าผมก็อยากกิน ผมกิน บ่สนใจหยังมากมายกับเงินเนาะ เห็นบ่ ผม โอ้โห กินไปเลยครับ เชื่อผมโลด ให้แซ่บซื้อกินครับผม เจ้าย่านแต่บ่รวยหลายรวยไปก็บ่ได้กินหมาหยังดอก เชื่อผมโลด อยากกินหยังซื้อกินกับผม ครับผม บักพริกเคิ่มครับผม บักพริกเคิ่มนี่ออกมันเผ็ดกับบักเคิ่ม หนึ่งเมล็ด นะครับผม โอ้ เนาะ ครับ โอ้ย เป็นตาตดออกแสบตาครับ เป็นตาเผ็ดไหม ธรรมะสดสด กั้นใจกินครับผม คือมัน แต่ว่าบักพริกเฮิ่ม บักพริกมันเผ็ดครับ บักเผ็ดตัวนี้มันนี่ มีแต่ม่วงหัวเหลืองครับ โอ้ มันคักอีหลี มันเจ้าละ เอาครับผม อันนี้จะเป็นใบคือผักแป้นนะครับเนาะ บ้านผมเป็นผักแป้น คือผักอีหยังเนาะ ผมจำบ่ได้นะครับเนาะ อีหยังบ่ ใบอีหยังวะ ที่เขาไปทอดใส่กุ้ยช่าย โอ้ย กุ้ยช่าย บ้าเอ้ย กุ้ยช่ายแบบนี้ กุ้ยช่ายเนาะ ส้มผักแป้น โอ้ แต่ว่าผมมีส้มผักเสี้ยนอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ เอากินบ่ โอ้ มันไม่เอาดีกว่า มันเคอะครับผม ไม่ได้คำขาด ไม่ได้คารอคราวเดียวครับผม รอคราวเดียว แทแดม แทม แทม แทแดม ครับผม <laughs> กินพอได้กินแล้วครับนี่ นี่ครับ เปรี้ยวผักเสี้ยนครับผม ได้มาใหม่ๆ ครับผม ทำ <laughs> นี่ครับผม อันนี้จะเป็นทอดจิ้งหรีดครับผม ที่จิ้งหรีดที่ผมไปไต่มาเมื่อคืนครับผม นี่ละ กินตั้งแต่เช้าเท่าค่ำมับครับผม เบิดครับ ประเภทผมไปไต่มาเนี่ย จะบอกใครเชียวผม นี่ครับผม มันจะโชว์ความจนตรงไหน โอ้ย ฟองดงเลย ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ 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 ขอโทษครับผม มันจะเป็นนึ่งปลาครับ ปลาสวะ ปลา เขาเรียกว่าปลาตะเพียนครับผมเนี่ย นิ้วสา สาว่ายน้ำผมครับ เลี้ยงไว้ครับนี่ <laughs> มาครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ เปรี้ยวผักเสี้ยนครับผม ส้มผักเสี้ยน นี่ครับผม เห็ดโปแกนครับเนาะ กินเยอะไม่ดีนะครับ เราขี้แตกขี้แตนครับผม นี่ยายเต้นแล้วคันหมู่บ้านครับ นี่ เปรี้ยวผักเสี้ยนครับ ไม่ใช่เปรี้ยวโคหรือเปรี้ยวอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นเปรี้ยวผักเสี้ยนครับผม นี่ละ กำลังได้ที่ผม อยู่อาณาจักรผมเบิดแล้วครับ น้ำมื้อนี้ สมผักเสี้ยน สมผักหยังมื้อนี้ น้ำตาจะไหล มันจะเป็นแจ่วนะครับ นี่แจ่วปลาร้าครับผมนี่ อันนี้คั่วจิ้งหรีด อันนี้ส้มตำ เมื่อกี้ไม่เห็นเนี่ย เลยเห็นแต่ส้มตำอย่างเดียวครับ กับปลาแดกครับ ปลาแดกยานคร นี่เปรี้ยวผักเสี้ยนครับผม ไม่ใช่เปรี้ยวคนหรือเปรี้ยวอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นเปรี้ยวผักเสี้ยนครับผม <laughs> นี่ครับ นึ่งปลาครับผม สดๆ น้อย เห็นใบไอ้สีกันมีอยู่ดอก ทำท่ารวยทำท่าจนพิเศษละเนาะ ผมผู้ใดจนเบิดปีประสาทดอก นี่ครับผม แห้งไป คั่วจิ้งหรีด ขาดไม่ได้คือเปรี้ยวผักเสี้ยนผม นี่ว่าผมจนเลย ผมจะโง่เฮง ผมบอกว่าคนรวยนั่นล่ะนะ มันพูดมา ส้มผักเสี้ยนสมอีหลีครับ นี่ผม คั่วจิ้งหรีด ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าไม่ร้อนครับ หุงแต่เช้าแล้ว อันนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะครับผม วันนี้อาจจะเขาเรียกว่าโลเคชั่นแบบมันไม่ค่อยดีนะครับนะ ผมไม่อยู่รีสอร์ทผม ถ้าไปอยู่รีสอร์ทดีๆ เฮียผมเดี๋ยวไม่ได้กินแต่เขากินเจ้าของครับผม <laughs> จากอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นของหวานนะครับ นี่เขาเรียกว่าหยังวะ ในลูกหม่อนนะครับ เขาเรียกอย่างนี้ครับ เห็นบ้างบ่ บักเอียงครับ หน่วย อันหน่วยของม่อนเขาเรียกอย่างนี้ครับ นี่เขาไม่มีประโยชน์ครับเนาะ ผมไปเก็บไว้ ผมไปลักของเขามา <laughs> เดี๋ยวของหวานตบท้ายผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย <laughs> ผมเป็นคนที่เล่นอารมณ์ดีครับผม แต่ไม่ยอมเล่นขี้ครับผม นี่ ถามว่าสิโชว์ความจนสักหน่อยนะครับเนาะ ที่เขาก็ตำบักหุ่งซื่อๆ นี่นะ นี่ก็อ้อยครับเนี่ย จิ๊บจิ๊บจิ๊บนะ เอาลิปอ้อย โอ้ย เหมือนมันหลังแหวนแบบไม่กินครับ มันไม่กินจ้ะ เนาะ ครับผม อันนี้จะเป็นผักหนอก บ้านผมเรียกผักหนอกนะครับเนาะ นี่นะผักหนอกเนาะ หรือใบบัวบกครับผม อย่าขาดไม่ได้ครับ ถ้ามีชะอมนี่เด็ดเลยครับเนาะ นี่ผม คำใหญ่ๆ ครับ คำโตๆ ครับผม เก๋าครับผม โอ้ปกติจะห้องในห้องแอร์ครับผมแต่วันนี้มีแอร์กี่ครับผมเนี่ย ชิวๆกับแฟนผมห่างๆครับ อืม นี่ครับผมโอ้ยแสบตาแสบนัวคั่วกลิ้งครับผม ถ้าเราบอกแล้ว ข้าวเจ้าผม ก็กรีดเหมือนกันผมเนี่ย อันนี้จะมีกรีดแม่กับกรีดเถอะครับผม กรีดเถอะโอ้บาดผมก็บักเขียวครับบักเขียวก็บักแดงมาจับต้นตีกันกัน มา ผมมีการตัดต่อยได้ทั้งสิ้นครับผมครับทุนน้อยครับผมช่วงนี้ เป็นบางงานผมทำเนาะแต่ทำด้วยใจครับผม ไม่ใครตัดต่อไม่มีครับเนาะแต่ผมทำเหนือเลยซ้ำเล็กเอาซ้ำหนังซ้ำเนาะ คนจะรวยช่วยไม่ได้ครับผมน้อยยังได้กันด้วยครับผม <laughs> งานบำรุงตัวมา ส้มผักเสี้ยน เนี่ยโอ้ยบอกมาเสือขืนผมอยากผูกคอตายใต้ต้นบักเขียเขียครับผมนี่ครับ คือว่ายังสามารถใส่ นะครับนอกประเภทตุ่มพับเจียนครับน้ำเงินผมสาพับพลอยนะครับน้อยผมติดตามไปเลยครับผมเป็นแฟนตัวยงไปแล้วครับพับพลอยครับเนาะนุ่มใหญ่ๆ ครับ เปิดมาสดพักเสียนมาแล้วโอ้ยกินส้มผักเสียนไลฟ์สดพนะโอ้ยเย็ดแค่โอ้ยน่ารักจังไรจังเลยครับ สาวปะพ้อยแหมสาวปะพ้อยกินสมผักเสียนพนะครับผมก็เลยเม่นไปซะโอ้ยถ้าเกิดได้กับเหล้าขาวดีนะผู้สาวสมน้อยพนะเพิ่นประกาศตอบผมจะ เพิ่นเปิดเพิ่นได้กับผมว่าไอ้โทษครับโทษโทษโทษ ถือว่าแฟนคลับมันส่งมานะครับเนาะพับพลอยนี่ครับโอ้ยนมใหญ่คักน่ารักอีหลี ดึงดังดึงดังดึงดังนี่ดีครับ แล้วนมไปที่แล้วแล้ว รักเจ้าดอกจึงหยอกเจ้าเล่นครับผม มันว่าแฟนคลับมันส่งมาเนาะผมเลยขอไปเม่นเนาะถ้าได้กินกับเหล้าขาวคือแซ่บผู้สาวสมน้อยไปแล้ว ต้มปักอย่างกับต้มแม่ก็กินไปนะโอ้น่ารักจังไรโอ้จังเลยผม ส้มผักเสี้ยนโอ้มีเตะจากคนเนี่ย ขี้มือล้วนๆครับผม ก็ใหญ่พอกินได้เลยเบิดสักกันกินบ่เบิดเป็นจมมันเนี่ยแต่ว่าเปลืองมัน มันยังได้หลายแต่มันเราบ่กินเพิ่นนะ ไปกินได้ดอกเข็มปานนี่เนาะ <laughs> นี่ผม เขาติดปากผมเส้นไหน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 เลี้ยวไหนโอ้แม่ ครับ นี่จะเป็นลูกโดดครับนี่บักลูกพริกโอ้บักพริกมันจะสมตัว บักพริกนี่สวยสมครับแต่ว่ามันนี่บ่ทันปานใดครับมันอ่อนอยู่บ่ทันเข้าแกนดอก นี่ครับผม กับจิ้งหรีดหนึ่งตัวครับผม เขาเรียกเมี่ยงกินเมี่ยงครับเนาะส้มผักเสี้ยนหนึ่งชิ้นครับผม แล้วก็นี่ว่าใบผักแป้นหนึ่งอันครับผม มันพูนแล้วครับไม่ได้แล้วเอาแค่นี้ครับเนาะเนาะ เรือทักครับผมรักเธอครับผม เพชรก็เหรอครับเพชรเพชรเพชร นี่ครับใบเขาเรียกว่าใบ ผักติ้วครับผมผักติ้วเนาะ ทำยังไงครับ <coughs> เป็นยาระบายก็ได้กินอะไรก็ดีครับผมนี่กระแทกไปผม จะบอกให้ยอผมนัว ครับผมโอ้ยจิ้งหรีดเถอะครับนี่จิ้งหรีดเถอะ ผักที่ผมจะกินมันเป็นนะครับเก็บมาเป็นแล้วก็จมมักจมผม ผักแป้นครับผม หรือเขาเรียกว่าอะไรนะยังเลยผมว่าผมคือลืมไว้หรือว่า นี่แหละโอ้ยเนาะเถ่าแต่แถวแอวยังดีครับผมความจำเลื่อนเลื่อนไปแล้วเนี่ย เราจะมาโชว์ความจนกันมากินแบบไหนเนาะกินแบบไหนให้อร่อยครับมันกินแบบไหนก็กินแบบนี้แหละครับกินไปเลยแซ่บกินแบบเลย เปรี้ยวผักเสี้ยนผม ฟุ้งดงเลย ขอโทษขอโทษขอโทษขออภัยครับผมเดี๋ยวบรรยันเนาะ เพื่อคือความบันเทิงครับผมนั่นแหละ ข้าวเจ้าผม มันจะเป็นปลาเข็งกับปลาเข็งแหยดนะครับปลาเข็งแหยดเนี่ย สวยครับผมนาง แตกไป อื้อหือ จะบอกคุณผู้ชม โอ้ย รักรักเธอครับผม โอเคนะครับเนาะ มันเหมาะเวลากันสมควรสมควรแล้วครับ มันรู้สึกเอียบเลยละ เรียกว่าเต็มเหนียงครับผม โอ้ย นอนนะพี่น้องเนาะ ย้อนมันทุกข์ยากหากินข้าวบ่ายกบครับผม สวัสดีผีเรียหำครับผม